สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
จะไปพร้อมแบงค์จะไปพร้อมแบงค์ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไปพร้อมแบงค์
สองแล้วสอง สอง
เปิดคลิปยายตอกหน้า ติ๊ก-ใหม่-ป้อง และดาราคนดังติ่งส้มสามนิ้ว เคยแห่ลั่นต่อต้านความรุนแรงทุกรูปแบบ วันนี้เงียบกริบ โดนขยี้ซ้ำ หรือผวาย้อนเข้าตัว จากเหตุการณ์ภาพความรุนแรงค่ะ ที่แบงค์เลสเตอร์ถูกกระทำทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สังคมรับไม่ได้ กับพฤติกรรมของแก๊งคอนเทนต์ขยะ โดยช่วงหนึ่งในรายการค่ะหนุ่มกรรชัยได้มีการพูดกับเบิร์ดวันว่างๆว่า มีคลิปหลายคลิปมากคุณอยู่ในนั้น รังแกกลั่นแกล้งน้องเขา พี่จำเป็นต้องเปิดมันรุนแรงเกินไปไหม คลิปหนึ่งงงมาก ถ่ายรูปกันอยู่ เอาเท้าถีบเขา โชว์หน้ากันสลอนเลยอยากรู้เป็นใคร ทางด้านของดร.ธนกฤษค่ะ ก็มีการเสริมว่าไฟเผาหัวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ด้านทนายแก้วค่ะ ก็มีการเสริมว่าประทัดก็ไม่ไหวนะ ด้านหนุ่มกรรชัยยังบอกอีกว่าคุณเบิร์ตโดนหมายหัวแล้วนะ บอกว่าอย่าไปงานศพ ถ้าไปถูกกระทืบสังคมลุกฮือทวงความเป็นธรรมให้แบงค์เลสเตอร์ ที่ผ่านมาคนอาจรู้จักแบงค์เฉพาะกลุ่ม พอเขาเสียชีวิตมีคนไปพูดคุยประวัติเขาว่าเป็นใครมาจากไหน ไป search หาจาก Google ถึงรู้ว่าเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งขายพวงมาลัยร้องแรปทำให้คนชื่นชม จนวันหนึ่งเหมือนเป็นยูทูบเบอร์มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง หลังจากนั้นแบงค์เหมือนถูกกลั่นแกล้งจากคนรอบข้าง ให้คลิปสนุกเฮฮาโดยเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้แบงค์ถูกรังแกจากพี่เพื่อน คนในกลุ่มเยอะแยะมากมาย ไม่มีคลิปไหนที่เห็นแบงค์ไปแกล้งเขาส่วนใหญ่แบงค์อยู่ใต้เท้าคนอื่นตลอด มันเจ็บปวดนะ มันเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ก้อนหินก้อนดิน ต้องอยู่ใต้เท้าใครตลอดเวลา และต่อมาค่ะในโลกโซเชียลก็มีการสืบสาวไปมาก็ถึงกับบางอ้อ เมื่อพบว่าสมาชิกในกลุ่มนั้นค่ะ เป็นติ่งส้มสามนิ้วที่เคยร่วมม็อบ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า คนเหล่านี้มักมีพฤติกรรมรุนแรง ใช้กำลังในการตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่พอค่ะยังมีการทำลายทรัพย์สินของทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป้อมตำรวจ รถตำรวจและก็อื่นๆ จนเสียหายมากมาย รวมถึงเคยมีพฤติกรรมค่ะทำร้ายร่างกายผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมืองด้วย ซึ่งกลุ่มม็อบ3นิ้วเหล่านี้ที่ผ่านมาก็จะมีกลุ่มบุคคลและก็พรรคการเมืองออกมาหนุนหลังให้ท้าย ไม่ว่าจะเป็นสสพรรคการเมืองหลายคนที่มีการเป็นนายประกันให้กับคนเหล่านี้หลายเคส และในตอนเหตุการณ์การสลายการชุมนุมในช่วงปีพ.ศ.
2563 ก็พบว่าเบิร์ดวันว่างๆค่ะก็มีการดันโผไปร่วมอยู่ใน อยู่ฝั่งเดียวกับป้าเป้าแก๊ง3นิ้วแก๊งทะลุแก๊สที่สร้างความปั่นป่วน อีกทั้งถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ตอนนั้นก็จะพบว่ามีเหล่าดาราคนดังมากมายค่ะที่มีการออกมาคลอเอาแสดงจุดยืนทางการเมืองโจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบจากการสลายการชุมนุมและก็มีการเข้าข้างม็อบ3นิ้วเป็นจำนวนมากโดยล่าสุดค่ะเมื่อภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับแบงค์เลสเตอร์ถูกเผยแพร่ออกไปซึ่งก็เกิดขึ้นจากน้ำมือของผู้ที่อยู่ร่วมในม็อบ3นิ้วว่อนโซเชียลจึงเกิดการส่งเสียงค่ะไปถึงเหล่าดาราคนดังที่เคยมีการออกมาต่อต้านการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบทั้งหลายที่ตอนนี้ก็พากันเงียบค่ะเช่นวันนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2567 เตชะทับทองหรือว่าเต้กลุ่ม 100 ตัวแทนทำดีเพื่อพ่อสุดทนกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจึงได้มีการออกมาโพสต์ข้อความว่าอย่าไปรอร้องหาดาราส้มในกรณีแบงค์เลสเตอร์เพราะว่าพวกเขาไม่ถนัดเรื่องการมีสำนึกและการมีความรับผิดชอบต่อสังคมครับเคสนี้ออกมาหาแสงไม่ได้เดี๋ยวซวยมีงานย้อนเข้าตัวทำให้มีคนนะคะแชร์โพสต์ดังกล่าวไปเป็นจำนวนมากทั้งนี้สำหรับศิลปินดาราค่ะที่เคยพร้อมใจกันโพสต์ข้อความไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบนั้นเกิดขึ้นค่ะในช่วงเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 โดยศิลปินดาราต่างก็ออกมาพร้อมใจกันโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากเหตุการณ์ทางการเมืองเมื่อกองร้อยควบคุมฝูงชนพยายามที่จะกระชับพื้นที่เพื่อควบคุมสถานการณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมณสี่แยกปทุมวันเมื่อค่ำคืนของวันที่ 16 ตุลาคมปีพ.ศ. 2563 ซึ่งดาราคนดังที่ออกมาโพสต์ข้อความในขณะนั้นก็เช่นติ๊กเจษฎาพรค่ะได้มีการออกมาโพสต์ว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบและก็ระบุว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงแบบที่เกิดขึ้นครับด้านใหม่ดาวิกาค่ะก็มีการโพสต์ว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงโอปอปานิสราค่ะก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นและขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะหมอโอ๊คสมิธค่ะได้มีการโพสต์เบอร์โทรศัพท์โรงพยาบาลในละแวกดังกล่าวพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกกรณีขอฝากเบอร์โทรฉุกเฉินที่จำเป็นไว้นะครับด้านหนิงปณิตาค่ะก็โพสต์ว่าข้างนอกฝนยังคงตกหนักมากขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะโทนี่รากแกนก็บอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบและฟิล์มรัฐภูมิค่ะระบุว่าการชุมนุมด้วยความสงบสันติเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยลูกหลานของเราคนรุ่นใหม่ที่อยากกำหนดทิศทางอนาคตของเขาเองการถูกกดทับทำร้ายประชาชนไม่ใช่ทางออกผมขอเรียกร้องให้ข้าราชการทุกท่านยืนเคียงข้างประชาชนอย่าทำร้ายอนาคตของประเทศเลยครับเราก็ไทยด้วยกันทั้งนั้นด้านโฟกัสจิรกุลค่ะก็มีการเผยความในใจว่า ขอประณามการกระทำของตำรวจในวันนี้ที่ทำกับประชาชนมือเปล่า การที่พวกเราคิดต่างไม่ได้แปลว่าพวกเราเป็นคนเลว พวกเราก็รักชาติไม่ต่างไปจากพวกคุณ อยากรู้ว่าพวกคุณให้ค่าความเป็นคนของพวกเราแค่ไหนกัน หน้าที่ของพวกคุณคือรับใช้ประชาชนไม่ใช่หรือ หรือพวกคุณรับใช้ใครกัน วันนี้กัสขอเลือกข้างแล้วค่ะ ขอเลือกข้างประชาธิปไตย ใครไม่พอใจเชิญ unfollow ได้เลย และก็ยัง no สน no care อีกว่าปลอถ้าไม่มีใครจ้างงานเราสนับสนุนเราด้วยนะ และก็ยังมีเหล่าดาราคนดังค่ะที่มีการออกมาแสดงจุดยืนเรื่องนี้อีกเพียบ เช่น ก้อยอรัชพร ปุมปุย พันธิพา มาริยาภูลเลิศลาภ น้ำตาลชลิตา ใบเตยอาสยาม ปรางกรณรัตน์ เบญชลาทิศ ก้าวสุภัสรา เจนนี่ปานัน แก้วจริญญา วีวิโอเลต มดดำคชาภา นวัดอิสระไกรศิลป์ไซป่าน ทอมอิสรา ไมค์พิรัตน์และโมสวิรุธเป็นต้น แต่คุณผู้ชมคะ วันนี้ทั่วโซเชียลเต็มไปด้วยภาพความรุนแรงที่แบงค์เลสเตอร์ค่ะถูกกระทำ แต่ดาราคนดังและบางคนก็เป็นถึงติ่งส้มสามนิ้วหลายคนที่เคยมีการออกมา call out ต่อต้านความรุนแรงทุกรูปแบบ วันนี้กลับเงียบกริบปิดหูปิดตาปิดปาก โดยท้ายนี้ค่ะเราจะทิ้งท้ายกันไปด้วยคลิปของคุณยายแบงค์เลสเตอร์ เพื่อให้เห็นว่าคุณยายคนหนึ่งเสียหลานที่รักไป พร้อมกับการรับรู้ว่าที่ผ่านมาหลานถูกกระทำด้วยความรุนแรงมากมาย ตอนนี้ยายเป็นอย่างไร เพื่อเป็นการตอกย้ำไปถึงเหล่าดาราศิลปินคนดังติ่งส้มสามนิ้ว ที่เคยมีการออกมา call out แต่ตอนนี้กลับนิ่งเงียบ
นะครับ
ห้าคำห้าคำ
หกไหมผมให้หกเลยนะ
เขาอยู่ที่ไหน
หกนะ เออ
9จันทบุรี
เขาจะมาวันพรุ่งนี้เหรอหรือมาวันนี้
ไม่รู้เลยแม่มันติดเครื่องหนีไปแล้ว
ก็ทางโรงพยาบาลแจ้งว่ายังไม่มีญาติ
ก็แม่เขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แม่ไป
สอง
นับคำเลยเนี่ยป้าเล็ก
สองอยู่
สองเอง
เอ๊ะอะไรโกง
หนูนับอยู่นะยาย
จะได้มีแรงไปหาหลานยาย
สงสารนะ
แกไม่ยอมกินข้าวเลยพี่
สองแล้วสอง สอง
ทำยังไงดีเนาะ
สาม
สี่หรือเปล่า
ทำไงเนี่ย
เอาส่วนไหนก่อนดูแลตรงนี้ใครดูกลางวันไม่มีคนอยู่
ก็เขาลอยแบงค์เขาอยากป้าเล็กเขาติดค่าบ้านไงได้แบงค์บอกเดี๋ยวมันขอเวลามันจะไปหาตังค์มาจากค่าบ้าน
เอาส่วนไหนก่อนดูแลตรงนี้ใครดูกลางวันไม่มีคนอยู่
ก็เขาลอยแบงค์เขาอยากป้าเล็กเขาติดค่าบ้านไงได้แบงค์บอกเดี๋ยวมันขอเวลามันจะไปหาตังค์มาจากค่าบ้าน